เหมือนดอกไม้ในพายุบอกความหวังอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายแม้ลมแรงพัดจนเธอพ้นลงไปแต่เธอยังงดงามเสมอดอกไม้ที่ไม่ยอมแพ้ยืนหยัดแม้โลกนี้จะโหดร้ายเธอคือตัวแทนของหัวใจที่ไม่มีวันแตกสลายพายุจะผ่านไปฟ้าจะใสเมื่อเธอทนไว้ ทุกความเจ็บปวดที่เธอได้เจอ จะกลายเป็นเรื่องเล่าของเธอ
ข่าวตัวแทนจากไทย โอปอล สุชาตา ได้รองอันดับ สาม ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นความสำเร็จระดับโลกที่ได้รับความสนใจอย่างมาก โอปอลอาจไม่ได้ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งในการแข่งขัน แต่เธอได้พิสูจน์ว่า อันดับหรือมงกุฎไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด ความสำเร็จที่แท้จริงคือ การได้เติบโตจากทุกบทเรียน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น โอปอลได้ผ่านอุปสรรคมากมาย แต่ยังคงยืนหยัดและเบ่งบานเหมือนดอกไม้กลางพายุ เหมือนกับโอปอลที่ต้องเผชิญกับความกดดัน และการแข่งขันในระดับโลก สวัสดีครับวันนี้ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ขอนำเรื่องดอกไม้ในพายุ มาให้รับชมรับฟังกัน อาจช่วยให้ทุกท่าน ได้แง่คิดแบบลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ และอาจนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันของทุกท่านได้ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆบนยอดเขาสูง มีอาจารย์เซนที่ขึ้นชื่อว่า เงียบขรึมและช่างสังเกต ลูกศิษย์หลายคนพยายามไขความลับคำสอนของเขา แต่กลับพบเพียงรอยยิ้มอันลึกลับ วันหนึ่ง ขณะที่พายุรุนแรงพัดโหมทั่วหมู่บ้าน อาจารย์เรียกศิษย์ทุกคนมายังลานฝึก เขาชี้ไปที่ยอดเขาอีกลูกที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา และพูดว่าในพายุนั้นมีสิ่งล้ำค่าซ่อนอยู่ ใครสามารถนำมันกลับมาได้ จะเข้าใจคำสอนของเรา ลูกศิษย์แตกตื่นบ้างรีบรถออกไปทันที บ้างลังเลและรอให้พายุสงบ มีเพียงศิษย์หญิงคนหนึ่ง ที่ออกเดินทางอย่างสงบโดยไม่กล่าวคำใด เวลาผ่านไปนาน ลูกศิษย์ส่วนใหญ่กลับมามือเปล่า หรือด้วยของธรรมดา เช่นหินหรือเศษกิ่งไม้ เมื่อพายุสงบลง ศิษย์หญิงผู้นั้นก็กลับมาในสภาพมอมแมม แต่ในมือของเธอถือดอกไม้ป่าที่เบ่งบานเต็มที่ อาจารย์ยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และถามว่าทำไมเจ้าจึงนำดอกไม้นี้มา หญิงสาวตอบอย่างเรียบง่ายว่า ขณะที่ข้าต่อสู้กับแรงลมและสายฝน ข้าเห็นดอกไม้นี้บานอย่างสงบ มันไม่ได้สู้กับพายุ แต่โอนอ่อนตามสายลม และยังคงความงามไว้อย่างไม่หวาดกลัว อาจารย์พยักหน้าและกล่าวว่า ชีวิตก็เช่นเดียวกัน พายุแห่งอุปสรรคจะพัดเข้ามาเสมอ แต่ผู้ที่ยืนหยัดได้ไม่ใช่ผู้ต่อต้านพายุ แต่คือผู้ที่โอนอ่อนและเบ่งบานท่ามกลางมัน ลูกศิษย์ทุกคนเงียบงัน หลายคนหันมองดอกไม้แล้วเริ่มเข้าใจว่า ความยืดหยุ่นและความสงบนิ่งสำคัญเพียงใด การเผชิญความยากลำบากในชีวิต ไม่จำเป็นต้องใช้แรงต่อต้านเสมอไป แต่การปรับตัวและคงไว้ซึ่งความงามในตัวตนคือ ชัยชนะที่แท้จริง เช่นเดียวกับโอปอล สุชาตา ที่ยืนหยัดและสร้างแรงบันดาลใจ แม้ในพายุแห่งการแข่งขันระดับโลก ดอกไม้ไม่ได้แค่รอดจากพายุ แต่มันยังเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับศิษย์หญิงที่พบมัน เธอเรียนรู้จากความยืดหยุ่นและความสงบของดอกไม้ การเดินทางของโอปอลในเวทีระดับโลก ไม่ใช่เพียงเพื่อชัยชนะส่วนตัว แต่เธอยังส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั่วประเทศ เธอพิสูจน์ว่าความสำเร็จในเวทีระดับโลกเกิดขึ้นได้ จากการยืนหยัดในความเป็นตัวเอง และเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีอยู่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเนื้อหาดีๆมีสาระ ทุกท่านคิดว่าเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และขอจบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่องด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการนำเรื่องดีๆมีสาระ มานำเสนอแก่ทุกท่านในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ
เหมือนดอกไม้ในพายุบอกความหวังอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายแม้ลมแรงพัดจนเธอพ้นลงไปแต่เธอยังงดงามเสมอดอกไม้ที่ไม่ยอมแพ้ยืนหยัดแม้โลกนี้จะโหดร้ายเธอคือตัวแทนของหัวใจที่ไม่มีวันแตกสลายพายุจะผ่านไปฟ้าจะใสเมื่อเธอทนไหวทุกความเจ็บปวดที่เธอได้เจอจะกลายเป็นเรื่องเล่าของเธอ ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเซนหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ